สวัสดีค่ะทุกคนจบไลฟ์เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการลีนหุ่นสวยสูตรลีนหุ่นของแม่แบมแม่ลูกสองวันนี้ออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนค่ะคือโอ้เหงื่อยังซึมเหงื่อยังไหลอยู่เลยทุกคนน้องแบมจะพาทุกคนลดรอบเอวลดหน้าท้องแล้วก็ลดไขมันในร่างกายเพื่อสัดส่วนที่ดีแล้วก็เพิ่มความกระชับให้กับรูปร่างของเรานะคะ ทุกคนใครที่ยังมีปัญหาในเรื่องของการลดอยู่นะคะ วันนี้น้องแบมอยากจะพูดถึงในเรื่องของการทานโปรตีน การดื่มน้ำให้เพียงพอการเติมโปรตีนระหว่างวัน กินโปรตีนถึงออกกำลังกายหุ่นเปลี่ยนไวนะคะ ทุกคนค่ะน้องแบมก็นี่แหละนี่เลยหุ่นคือแบบทุกคนคือลีนมาก ใครที่อยากจะเร่งลีนนะคะ ทุกคนเนาะใครที่อยากเร่งลีนเร่งการเผาผลาญทานพัดเพิ่มนะคะ ทุกคนใครที่อยากเพิ่มกล้ามเนื้อลดลีนไขมันเพิ่มโปรตีนนะคะ ทุกคนทานคู่กันเพิ่มความกระชับเพิ่มความลีนเร่งการเผาผลาญนะคะ ทุกคนให้รูปร่างของเราดีสุขภาพของเราก็ดีด้วยนะคะใครที่มีปัญหาในการลดยากหรือดื้อมาโยโย่มาลดมาหลายครั้งแล้วลองทานโปรตีนโบต้าพีก่อนออกกำลังกายและสำคัญคือหลังการออกกำลังกายก็ทานนะคะ ทุกคนไปค่ะน้องแบมจะมาแบ่งปันการออกกำลังกายด้วยไม่ใช้อุปกรณ์นะคะ ทุกคนไม่เน้นใช้อุปกรณ์ลดรอบเอวลดไขมันรอบเอวลดไขมันหน้าท้องลดไขมันทั่วร่างกายลีนไขมันสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ทุกคนอย่าลืมทานโปรตีนนะอย่าลืมทานโปรตีนออกกำลังกายหนักออกกำลังกายน้อยก็อย่าขาดโปรตีนโปรตีนสำคัญในเรื่องของการทำให้หุ่นของเรามีสัดส่วนที่ดีไปค่ะทุกคนไปเริ่มท่าแรกท่าแรกของน้องแบมก็จะเป็นการลดรอบเอวลดรอบเอวนะคะ ทุกคนก็จะเป็นท่านี้เลยนะคะ ทุกคนเป็นท่านี้เลยนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ ไปข้างละ20ครั้งข้างละ20ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20ท่านี้ทำ2-3เซตทำลองดูนะคะข้างละ20ครั้งเราไปต่อท่าที่2กันเลยท่าที่2ก็จะเป็นการลดหน้าท้องลดพุงเร่งด่วนสร้างร่อง11ลดรอบเอวหน้าท้องกระชับหน้าท้องลีนขึ้นทำแบบนี้นะคะทุกคนอย่าลืมเกร็งหน้าท้องไว้ด้วยทำข้างละ20ครั้งนะคะทุกคนเนาะอ่ะไปเริ่มเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20เป็นยังไงบ้างคะทุกคนท่านี้คือ burn ดีมากหน้าท้อง lean ร่อง11ชัด LS ก็เอวเล็กลงนะคะทุกคนลองทำดูนะคะไปต่อท่าที่3ท่าที่3ก็จะเป็นการลดรอบเอวสร้างร่อง11ทำง่ายๆนะคะทุกคนอ่ะเอาข้างละ20ครั้งเหมือนเดิมนะคะทุกคนอ่ะเอามือยืดไปให้สุดแล้วก็ข้างละ20ครั้งเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะทุกคน20ครั้งวันนี้มาแบ่งปัน3ท่าสร้างร่อง11ภายใน14วันนะคะใครที่อยากมี LS มีร่อง11หน้าท้องสวยๆแบบนี้ทำ3ท่าก่อนทำก่อนออกอย่าลืมทานโปรตีนทั้งก่อนและหลังนะคะทุกคนลองทำดูนะคะ